<coughs> สุมาณะอ่าเรวัตสามเณรเนี่ย เขาก็ไปแต่งงานพอไปแต่งงานนี่ก็เขาก็เห็นอ่าก็ถาม ถามไอ้ คุณยายนั่งข้างๆเนี่ยไอ้เพราะว่าเป็นก็ เรวัตถามว่านี่ กับแฟนฉันเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนกันไหม ต่อไปมันก็เหมือนกัน ก็เกิดปัญญาโอ้
ก็แก่เหมือนกัน
ก็เก่งเหมือนกัน สุดท้ายเราก็ ใครลาเขาไปส่งบ้านเจ้าสาวก็ในไส้หน่วยสวัสดิ์คุ้มกันไป ก็ทำทีเป็นปวดท้องไปถ่าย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 ทีนี้ก็นึกว่าพวกนั้นมัน มันมันไม่สบายจริงอ่า พอพวกหน่วยคุ้มกัน หย่อนยานในการบอกโอ้มันถ่ายจริงไม่เป็นไรไปก่อนท่านก็บอกว่าให้ไปก่อน พอพวกนั้น หย่อนยานในการคุ้มกันวิ่งไปได้สิบหกกิโล สิบหกกิโล
ไกลได้สิบหกกิโลเนี่ย
ครับไกลเหมือนกัน
หนีแต่งงาน
หนีแต่งงาน
พอพอสมควรค่ะ
อ่าเสร็จแล้วไปขอบวชพระไม่ให้บวช เพราะว่ามารดาบิดาไม่อนุญาต แต่ พระสารีบุตรท่านบอกพระไว้เลยว่าถ้าน้องชายของข้าพเจ้าทุกคนนึกน้องสาวก็ดี ข้าพเจ้าอนุญาตแล้วเป็นตัวแทนของแม่เพราะว่าพ่อท่านเสียแต่ก่อนนะแล้วก็แม่แม่ประกอบต้องต้องให้แม่มารดาบิดาอนุญาต ถ้าไม่อนุญาตนี่ก็ก็บวชไม่ได้ครับ ก็บอกว่าอ่าพี่ชายท่านอ่าคือใครคือ อุปติชื่อสารีบุตรสารีบุตรคือใครคืออุปติสสะ อุปติสสะก็เลยให้บวชครับให้บวช พอบวชแล้วหนีไปอีก ไปอยู่ที่ป่าสแก แถวนครพนม ป่าสแก
ใจกัน
ทีนี้พี่ชายรู้ข่าว จะไปหา พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเพิ่งไปเลย สารีบุตรเราก็จะไป เพราะว่าตอนนั้น เณรยังไม่สำเร็จอรหันต์ ยังไม่ได้สำเร็จอรหันต์ ก็เกิดว่าไปอาจจะไปคุยกันไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้นะ พระเจ้าก็ไม่ไปฉะนั้นก็ ก็ สามเณรก็สำเร็จอรหันต์ในในพรรษานะ พอสำเร็จอรหันต์ออกพรรษาแล้วพระเจ้าก็บอกสารีบุตรเราจะไปสำนักของพระเรวัตภิกษุทั้งหลายต้องการจึงไป พระห้าร้อยรูปไป ตามไป พอไปถึง ถ้าไปทางตรงเนี่ยสามสิบโยชน์โยชน์หนึ่งสิบหกกิโล จะไม่มีคนใส่บาตรถ้าไปทางอ้อมหกสิบกิโลมีคนใส่บาตร ถามว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปทางไหน
หกสิบโล
ถ้าไปทางอ้อมนี่หกสิบหกสิบแต่ว่าทางตรงนี่สามสิบ
ไปทางอ้อม
ไม่ใช่
ไปทางตรง
เพราะพระพุทธเจ้าถามว่าพระสาสีวลีมาไหม
ศิวลี เป็นราชาเป็นชื่อ
<laughs> สีวลี
เดี๋ยวจะมีคนมาจากไหน
อ่า
เออถ้าถ้าพระศิวลีก็คงไปทางตรงเลย
ตรงเลย อ่าไปทางตรงเลย ก็ไปปากทางตรงพระศรีวลีเทวดาจะมาใส่บาตรใส่บาตร พอไปถึงเนี่ย สามเณรเรวัตเนี่ยเนรมิตกุฏิกุฏิอะไรเต็มหมดสวยงาม พอพระพุทธเจ้าอยู่ก็ เสร็จแล้วก็องค์ก็กลับไป มีพระองค์หนึ่ง ลืม ลืมสัมภาระไว้ก็กลับไป รองเท้าดาวเทียมแกห้อยอยู่ที่ต้นสแก ที่กุฏิที่เนรมิตเลยนะหายหมดเลย หายหมดเลย ไม่เป็นป่าสแกป่าเลยเนี่ยป่าไม้ธรรมดา ทีนี้ <coughs> พอไปถึงวัด วัดเชตวันพระก็ไปบิณฑบาตที่บ้านนางวิสาขา พระองค์ไปก่อน นางวิสาขาถามว่า เป็นไงสำนักของพระเรวัตเป็นไง โหอลังการงานสร้างเหมือนเนรมิตขึ้นมาเนี่ยดูดิ แต่องค์ไปสุดท้ายบอกว่าโอ้โห มันอยู่เป็นป่าสแกจะเนรมิตอะไร <laughs> เออดังนั้น ท่านจึงเป็นผู้เลิศในการเนรมิตเดี๋ยวนี้ ลูกน้องพระเรวัต สามเณรเรวัตเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ฉะนั้นสามเณรเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าประมาทอย่าประมาท แม้แต่เณรเณรองค์หนึ่ง จะเป็นเณรสององค์ก็ไม่ได้ เณรองค์หนึ่ง ทีนี้ <coughs> สามเณรเนี่ยสุขสามเณรเนี่ย ท่านแต่ก่อนท่านเป็นมหาทุกตะ มหาทุกตะครับ ทีนี้ทำบุญทำกุศลเสร็จก็มาเกิดมาเกิดในท้องของ น้องของพระสารีบุตรเนี่ยอุปถากของพระสารีบุตร พอแพ้ท้องอยากกินปลาตะเพียนแดงอยากจะทำบุญแม่ก็จัดไป เสร็จแล้วพออายุเจ็ดขวบก็ได้บวช ได้บวชก็ได้สำเร็จอรหันต์ ฉะนั้นนี่สามเณรที่สำเร็จอรหันต์นี่มีอยู่เก้ารูป ทั้งเก้ารูป ส่วน พระสารีบุตรท่านก็ให้น้อง